เมื่อเข้าไปภายในซอยบ้านตำนานไทยจะพบกับความร่มรื่นจากต้นไม้ริมสองข้างทาง มีการจัดแบ่งเป็นโซนต่างๆไว้อย่างเป็นระเบียบ เน้นความเป็นธรรมชาติ มีมุมนั่งเล่นเพื่อผ่อนคลาย พร้อมประดับด้วยสัตว์นานาชนิด สื่อถึงความเป็นธรรมชาติมากขึ้น
ถิ่นไทยงาม
เมื่อหลายปีก่อนที่แห่งนี้เคยเป็นที่ดินเปล่า เมื่อครอบครัวบุญยรังสีย้ายเข้ามาอยู่ จึงเริ่มซื้อต้นไม้มาปลูก เมื่อมีมากขึ้นก็เริ่มขยายไปตามข้างทาง แบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่นภายในซอย ซึ่งต้นไม้ที่ปลูกนั้นก็จะเป็นต้นไม้แบบไทยๆ ชื่อแปลกๆ เช่นต้นบุญนาค พยุง เป็นต้น
จริงทุกสิ่งสักครา
ย้อนไปเมื่อหลายสิบปีก่อน คุณนิพาบุญยรังสีและครอบครัว ซึ่งชื่นชอบในงานไม้เก่า และด้วยความชอบเที่ยวหากพบของที่ต้องการตามโรงแรมต่างๆ จึงขอซื้อสะสมเรื่อยมา พอเยอะขึ้นก็จะมีคนรู้จักมาขอซื้อต่อ จนตัดสินใจทำเป็นธุรกิจของตนเอง ส่วนของที่สะสมนั้นก็มีหลากหลายประเภท เช่น ล้อเกวียนโบราณ เครื่องใช้ในบ้าน ถังเมี่ยง รวมไปถึงของแกะสลัก ทองเหลือง กระเบื้อง เบญจรงค์เป็นต้น ส่วนผลงานนั้นก็เป็นช่างฝีมือของช่างจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดของตนเองค่ะ
ภูมิใจค่ะ ภูมิใจที่เป็นผู้ให้ และภูมิใจที่มันเกิดในรูปแบบของคนที่รักต้นไม้ด้วยกัน อย่างบางคนมาดูหรือมาถ่ายรูปอะไรก็เป็นความรักของเขา แล้วก็ของเราที่มีชื่นใจ แล้วก็สมกับที่เราคิดว่าเรารักต้นไม้รักงาน มันก็บังเกิดขึ้นตามที่ในฝันเราเหมือนกันฮะ อยากจะให้ทุกคนที่รักไม้หรือว่ามีโอกาสที่จะมอง
เข้ามาเยี่ยมชมได้ครับ
เยี่ยมชมได้
อะฮะ
นะคะแล้วก็เราก็จะภูมิใจมากด้วย เพราะว่าสมกับที่เราตั้งใจ อยากให้คนรุ่นหลังหรือลูกหลานทำดำเนินการอย่างเนี้ยต่อไป ให้เป็นสิ่งที่ทุกคนที่อยากเห็นได้เห็นอย่างเนี้ยค่ะ ก็พอใจตรงนั้น
จากบ้านตำนานไทยในอดีตจนมาสู่บ้านตำนานไทยในปัจจุบัน คุณนิพารู้สึกภูมิใจที่เป็นผู้ให้ และด้วยอายุที่มากขึ้น จึงหวังให้ลูกหลานสานต่อความสุขที่ตนเองได้สร้างขึ้น เข้าใจในความรักความอบอุ่นของบ้านตำนานไทย ซึ่งสิ่งนี้ทำให้ลูกหลานได้ซึมซับนำมาต่อยอดเป็นรูปแบบของตนเอง อย่างเช่นบ้านมุมพักผ่อนบนหลังคา มองวิวธรรมชาติได้ 360 องศาหลังนี้ค่ะ
บ้านทั่วเรือนครอบครัว
เราเน้นที่ธรรมชาตินะฮะแล้วก็ไทยแบบ เรียกว่าประยุกต์ดีกว่าเลยเป็นกลิ่นอายของไทยๆเพิ่มในส่วนที่เราอยากจะทำมากกว่าได้มีความสุขหนึ่งแล้วสองเราได้ความเย็นจากเขาด้วยก็ ถ้า ได้ลองมาสัมผัสกันดูถ้าไม่แน่ใจลองเข้ามาเที่ยวชมเราก็ได้ถ้าชอบปรึกษากันได้นะครับก็แนะนำให้ได้ครับ
หมวกงามงามทั่
ท้ายนี้อยากให้ทุกคนที่รักต้นไม้ รักของเก่า เข้ามาเยี่ยมชมสัมผัสของบ้านตำนานไทย ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นแหล่งสะสมไม้เก่าโบราณหายาก หรือเฟอร์นิเจอร์เท่านั้น ที่แห่งนี้ยังเป็นบ้านแห่งตำนานชีวิต ที่เกิดจากความทรงจำที่ดี และการฝ่าฟันอุปสรรคของครอบครัวบุญยรังสี จนมีทุกวันนี้ได้ค่ะ อนันต์บุญวิจิตรถ่ายภาพ jiraporn taothong รายงานค่ะ